เรียนท่านคณะกรรมการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน วิจัยในชั้นเรียนวิชาภาษาไทย ดิฉัน นางสาวมณีรัตน์ สุขดี ตำแหน่งครู โรงเรียนขนาดบอนพิทยาคมค่ะ หัวข้อในการนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือการศึกษาผลการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการอ่านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนขนาดบอนพิทยาคม ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน วิจัยในชั้นเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ในด้านความสำคัญนะคะ ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งแสดงความเป็นไทยและเป็นวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยได้มากที่สุดนะคะ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติที่คนไทยใช้เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างคนในชาติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน และภาษาไทยยังเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดวัฒนธรรม การอ่าน เป็นทักษะที่สำคัญในการแสวงหาความรู้ วิทยาการต่างๆ ตลอดจนเพื่อความเพลิดเพลิน และมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิต ผู้วิจัยจึงศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้จนถึงขั้นการเขียนรายงาน การวิจัย การนำเสนอผลการวิจัย ดังนั้นผู้วิจัยจึงสร้างงานวิจัยนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เพื่อนำไปใช้ในโอกาสต่อไปค่ะในส่วนของวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาความสามารถในการอ่านภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนขนาดบอนพิทยาคม ที่ได้รับการสอนโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปการ์ตูน สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจการเรียนรู้วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนขนาดบอนพิทยาคม ที่ได้รับการสอนโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปการ์ตูนค่ะ ในด้านของเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบห้า คน สอง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบห้า คนค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการวางแผน หรือ แพลน หนึ่ง ศึกษาตัวชี้วัดและการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สอง ศึกษาเนื้อหาที่จะสอน กำหนดขอบเขตเนื้อหาและกำหนดพฤติกรรมที่ต้องการ ขั้นตอนการปฏิบัติ ดู แบ่งเนื้อหาที่เลือกตามที่ผู้วิจัยสนใจมาจากหนังสือการ์ตูนแบ่งออกเป็นกรอบย่อยๆมีเนื้อหาอ่านจับใจความสำคัญ เนื้อหาจากการ์ตูนเรื่องหนูน้อยอาร์ตี้และก็เรื่องอื่นๆนะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบ เช็ค นำบทเรียนที่สร้างขึ้นไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทย เพื่อตรวจสอบแก้ไข นำบทเรียนสำเร็จรูปที่ตรวจสอบแล้วมาแปลงเป็นบทเรียนสำเร็จรูปการ์ตูนค่ะ นำบทเรียนสำเร็จรูปการ์ตูนไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะคะ เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมเกี่ยวกับตัวการ์ตูนนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง จัดพิมพ์เป็นต้นฉบับสมบูรณ์และนำไปใช้จริงต่อไป และขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ด้าน แอค นำบทเรียนสำเร็จรูปการ์ตูนที่แก้ไขแล้วนะคะ นำมาสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ตามคำแนะนำนะคะของผู้เชี่ยวชาญไปทดสอบการเรียน การสอนนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะโรงเรียนขนามบอนพิทยาคมตำบลตะตุมอำเภอสังขะ การดำเนินการนะคะผู้วิจัยดำเนินการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการอ่านจำนวน สามสิบ ข้อนะคะในกลุ่มตัวอย่าง สอง ครั้งนะคะครั้งที่หนึ่ง ก่อนเรียนและครั้งที่สองก็คือสอบหลังเรียนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนจะพบว่าคะแนนจากคะแนนที่ได้นะคะทั้งสองครั้งมีผลต่างเฉลี่ยเท่ากับ แปดจุดศูนย์เจ็ด นะคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด นะคะและคิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดเก้า ของคะแนนทั้งหมดค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ประโยชน์ต่อนักเรียนนะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ คือมีการตระหนักรู้เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นนะคะ สามารถคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้ค่ะ ในด้านของประโยชน์ของตนเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง ได้รับคัดเลือกเป็นครูสอนดีนะคะ Smart Teacher ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผ่านกระบวนการนิเทศภายในนะคะ โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียนนะคะ Lesson Study นะคะ แล้วก็ สอง ก็คือได้รับคัดเลือกข้าราชการครูเข้ารับรางวัล ครูดีเด่นนะคะ ของอำเภอสังขะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปัจจัยความสำเร็จนะคะ ได้แก่ด้าน นวัตกรรมนะคะ ได้ออกแบบอย่างเป็นระบบนะคะ มีการศึกษาเอกสารเกี่ยวข้องผ่านการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ และก็เหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญ ก่อนนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมนะคะ การเรียนรู้แก่นักเรียน นักเรียนมีความมุ่งมั่นนะคะ ในการพัฒนาตนเอง เพื่อเกิดผลสัมฤทธิ์ในรายวิชานะคะ บทเรียนที่ได้รับนะคะ จากการทำ วิจัยในชั้นเรียนชิ้นนี้นะคะ ได้แนวทางในการสอนโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปการ์ตูนนะคะ เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านภาษาไทยนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ของโรงเรียนขนามอนพิทยาคมค่ะ แล้วก็เข้าร่วมประกวดผลงานวิจัยนะคะ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การศึกษาผลการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องของการอ่านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนขนามอนพิทยาคมนะคะ ได้รับรางวัล ดีมากค่ะ อันก็คือการเผยแพร่นะคะ การได้รับ และก็ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ